ขอถามหน่อยค่ะ ทำไมรักแร้คนเราถึงดำได้คะ ทั้งๆที่มันก็อยู่ในที่ลับๆ แดดก็ส่องไม่ถึง แต่ทำไมถึงดำค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาตอบคำถามนี้กัน และสาเหตุที่ทำให้รักแร้ของเราเนี่ยมีสีดำหรือมีสีผิวที่หมองคล้ำนะเกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง. การโกนหรือการแว็ก สอง. การเสียดสีกับเสื้อผ้าค่ะ สาม. ความไม่สมดุลของฮอร์โมนค่ะ และ สี่. การใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายและระงับเหงื่อ ซึ่งผลิตภัณฑ์บางชนิดนะคะอาจมีสารเคมีหรือมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบค่ะ ส่งผลให้รักแร้หมองคล้ำหรือดำได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มาบำรุงผิวใต้วงแขนของเราให้ขาวกระจ่างใสเนี่ยเราต้องดูส่วนประกอบข้างๆขวดให้ดีก่อนว่ามีสารเคมีไหมมีแอลกอฮอล์ไหม
และวันนี้พี่มีตัวนี้มาให้ลองค่ะ
สกินแคร์รักแร้ Ri en
packaging น่ารักมาก
ใน box set นี้เขามัดรวมขั้นตอนการดูแลรักแร้ไว้ สาม step ครบจบในกล่องเดียว เริ่มจาก step ที่ หนึ่ง การสครับผิว โดยเนื้อสครับจะมีเม็ดสครับจากโจโจบาผสมอยู่ มีความอ่อนโยนและช่วยบำรุงผิวหนังใต้วงแขนค่ะ step ที่ สอง essence กระชับผิวใหม่
ในขวดนี้จะมี licorice extract หรือสารสกัดจากชะเอมเทศผสมอยู่
จะช่วยยับยั้งการทำงานของเม็ดสีเมลานิน
ช่วยทำให้รูขุมขนเรียบเนียน และเตรียมผิวให้พร้อมต่อการบำรุง
แถมยังช่วยให้ขนคุดและตุ่มหนังไก่น้อยลงได้ step ที่ สาม การทาครีมบำรุง ในครีมบำรุงนี้มี lactic acid หรือกรดน้ำนม ช่วยเร่งกระบวนการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติ มี witch hazel extract ช่วยกระชับรูขุมขน ใช้แล้วจบปัญหาในกล่องเดียวไม่ต้องคิดเยอะ เพียงใช้ สาม step ในกล่อง
จะช่วยทำให้ผิวใต้วงแขนเรียบเนียน
ไม่เป็นหนังไก่ และช่วยปรับผิวใต้วงแขนให้ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติภายใน
แขน
เจ็ด วัน